หลังจากเฟ้นหา สิบสอง สาวงามได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กองประกวด Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบสาม For the Earth Episode สอง โดยดรน้องสิริการ อ้นสงกรานต์ประธานองค์กร Miss Earth Thailand เดินหน้าปฏิบัติภารกิจ MISSION for the Crown อย่างเต็มสูบระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนบินลัดฟ้าด้วยสายการบินเวียดเจ็ตวิเยเจ็ตเข้าสู่รอบเก็บตัวที่ฮอยอันดานัง ประเทศเวียดนามในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ เริ่มต้นภารกิจกับการมอบสายสะพายให้กับ สิบสอง สาวงาม โดยมีดรน้องสิริการอ้นสงกรานต์เป็นผู้มอบสายสะพานพร้อมรุ่นพี่ ที โอ พี ห้า จาก Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบสอง จากนั้นเปิดโอกาสให้ สิบสอง สาวงามได้ทำความรู้จักก่อนจะให้แชร์ประสบการณ์ในการประกวดก่อนที่จะมาเป็นหนึ่งใน สิบสอง คนบนเวที Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบสาม ตามต่อด้วยการให้ความรู้เรื่องการใช้สื่อโซเชียลอย่างไรให้ปัง จากเหล่ากูรูนางงามเพจดัง คลาสปรับบุคลิกภาพทางการพูดโดยโค้ชบุ๋มเบญจวรรณวงกลางปิดฉากวันแรกด้วยการถ่ายรูป สิบสอง สาวงามกับสายสะพายอันทรงเกียรติ ทั้งนี้ยังได้รับเกียรติจากผู้สนับสนุนการประกวดอย่างเป็นทางการ หมอหญิงดรบรรณลักษณ์ธีรมงคล ดี อาร์ ทอลสเตอร์ หมอสองนายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะ นพป้ารัตน์คอสเมติกคลินิกและดรเมชยานันท์แดงพานิชยกุลมาร่วมในพิธีมอบสายสะพายอีกด้วย เข้าสู่ภารกิจวันที่สองด้วยการฟังการบรรยายด้านสิ่งแวดล้อมในหัวข้อ ผู้นำองค์กรธุรกิจกับความคิดด้านสิ่งแวดล้อมโดยได้รับเกียรติจากคุณสุทธิพลผู้สมบุญ ประธานหอการค้าจังหวัดปทุมธานีมาเป็นวิทยากรและในช่วงบ่ายกับคลาสเสริมทักษะด้านการแสดง โดยอาจารย์พิเศษผู้คร่ำหวอดในวงการบันเทิงทั้งงานแสดง พิธีกรและนักร้องดรโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาร่วมด้วยวิทยากรรุ่นพี่น้ำเพชร ดียาภากฤษณสุวรรณ Miss Earth Thailand สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ มาร่วมแชร์ประสบการณ์คลาสเดินแบบโดยครูเจนเจนรบชัยเลิศที่ปรึกษาด้านภาพลักษณ์บุคลิกภาพ และการสื่อสารจากเดอะเยนสตูดิโอและเจ้าของเพจพูดได้ไหมพี่จี้ ปิดท้ายความคึกคักตื่นตาตื่นใจ เมื่อดรน้องพาเหล่า สิบสอง สาวงามเข้าชมร้านเพชรสุดหรูสิริไทยเกม ที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลราชประสงค์พร้อมเรียนรู้เทคนิคการขายของออนไลน์ ด้วยการไลฟ์สดขายเพชร ซึ่งเรียกแฟนคลับนางงามและลูกค้ามารับชมไลฟ์กันอย่างสนุกสนาน ภารกิจวันที่ สาม ที่เรือนจุฬานฤมิตกับกิจกรรมเชื่อมโยงจากธรรมชาติ พร้อมรับฟังการบรรยายสร้างความตระหนักเรื่องขยะพลาสติกและการทำงานของจุฬาซีโร่เวส จากนั้นทั้ง สิบสอง สาวงามได้เดินทางไปยังศูนย์กำจัดมูลฝอยอ่อนนุชพร้อมเยี่ยมชมการคัดแยกขยะและโรงหมักปุ๋ย จากนั้นในวันที่ สี่ ที่โรงแรม เอ็นซิริ เอ็นซิริกับคลาสแต่งหน้าแชท Makeup Sponsor You Star และในช่วงบ่ายกับรันเวย์คลาส โดยสปายชวันพัฒน์คงนิ่ม ปิดท้ายภารกิจในวันนี้กับการถ่ายภาพชุดว่ายน้ำเรียกน้ำย่อย ก่อนที่จะล่องเรืออวดหุ่นถ่ายวิดีโอชุดว่ายน้ำณเกาะล้านในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ นอกจากนี้พันธกิจรักโลกของ สิบสอง สาวงามยังอัดแน่นตั้งแต่ภารกิจสัมมนาออนไลน์ การประกวดภาพถ่ายกิจกรรมสิ่งแวดล้อม Class Work for the Earth กิจกรรมเก็บขยะที่ปากลัดคอมมูนิตี้ อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการก่อนจะเดินทางเข้าสู่รอบเก็บตัวระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม ที่ฮอยอันดานังเวียดนาม วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมล่องเรือณพัทยาและถ่ายวิดีโอชุดว่ายน้ำณเกาะล้าน วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม กิจกรรมร่วมกับสปอนเซอร์พันธกิจเพื่อโลก วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สัมภาษณ์รอบห้องดำ วันที่ สามสิบ สิงหาคมรอบ prelim วันที่ หนึ่ง กันยายนรอบตัดสิน final สำหรับรายชื่อ สิบสอง สาวงามคือผู้ที่จะครอบครองมงกุฎแห่งเกียรติยศ พร้อมด้วยเงินสดและของรางวัลรวมมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทกับมงกุฎสุดเลอค่าทั้ง ห้า มงกุฎได้แก่มงกุฎ Miss Earth Land Thailand มงกุฎ Miss Earth Fire Thailand มงกุฎ Miss Earth Air Thailand มงกุฎ Miss Earth Water Thailand และมงกุฎชนะเลิศ Miss Earth Thailand ได้แก่ เอ็ม อี ที หนึ่ง ไมไมธีรดาเอี่ยมสำอาง เอ็ม อี ที สอง ออมสินวรินทร์ภูผาดแร่ เอ็ม อี ที สาม เพียสพิมพ์บุญญาบุญเชิด เอ็ม อี ที สี่ วาวาสุภัตราป้องจัตุรัส เอ็ม อี ที ห้า แก้มจิรพดากลัดนุ่ม เม็ดหกโคราเบี้ยว เอ็ม อี ที เจ็ด กิฟภูริตากรสุภสุข เอ็ม อี ที แปด กีตาร์ชนัตตาพวงสมบัติ เอ็ม อี ที เก้า บิวการชนกสารถี เม็ดสิบ ยัสมินสโรชินธัญญานนท์ เอ็ม อี ที สิบเอ็ด พิงชวันลักษณ์หมุดเหล็ก เอ็ม อี ที สิบสอง แนนปิยมนมินยง แฟนนางงามห้ามพลาดกับกิจกรรมการประกวดอย่างเข้มข้นตลอดเดือนสิงหาคม ก่อนจะเดินทางเข้าสู่รอบตัดสิน final ประกาศผลผู้ที่คว้ามงกุฎ Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบสาม For the Earth Episode สอง ในค่ำคืนวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัล ราชประสงค์กรุงเทพติดตามชมการประกวด Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบสาม ได้อย่างใกล้ชิดได้ทั้งทางเพจ Facebook Miss Earth Thailand และถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เป็นต้นไป